ณหาใช่ไหมตัวสมุทัยนะตัณหามาจากไหนอ๋อมาจากพอใจถูกไหมล่ะโสมนัสนั่นแหละ ทีนี้พอ พอดูทุกข์ไปนานๆเนี่ยญาณมันเกิดนะตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้เนี่ยเพราะว่ามันมีญาณอยู่ อ่าก็คือ รู้ในทุกข์นั่นแหละคือตัวญาณ นะทีนี้พอญาณมันเกิดปัญญามันเกิดนะ
ตัวตัวกำหนดนะตัวตัวกำหนดตัวที่
นั่นแหละ
พลังจิตเนี่ย พลังจิตที่เป็นอุปจาระเนี่ยไปกำหนดเนี่ยกำหนดอยู่ที่ตาอย่างเงี้ย กำหนดอยู่ที่ใจอย่างเงี้ยมันก็จะเฝ้าความคิดไงถ้าฟุ้งซ่านถ้าก็แพ้แล้ว ถ้าฟุ้งซ่านนี่แพ้เลยเพราะว่ามัน ผัสสะมันเยอะไง
ต้องต้องมีกำลังสติพอสมควรนะ กำลังสัมปชัญญะนี่ต้องต้องต้องต่อเนื่องพอสมควรเพราะว่า ถ้าเราไปขยี้ทุกข์กันนะ ขยี้ทุกข์ อยู่กับทุกข์ เป็นญาณน่ะ ก็คือมันต้องอดทนนะนะ มันต้องอดทนอยู่กับทุกข์นี้ต้องอดทน ถ้าไม่มี ตัวอดทนเนี่ยขันติบารมีเนี่ยต้อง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 ใช้ได้เลย ต้องเต็มที่อ่ะ โดยเฉพาะไปกระยี่เช่น แต่บางทีเราต้อง ต้องอธิษฐานเข้าไปด้วยนะแต่ไม่อธิษฐานอาตมาจะไม่อธิษฐานนะ แต่ต้องทำให้ได้พอเราตั้งใจเช่น เฮ้ย บัลลังก์นี้ต้องสี่ชั่วโมงนะ ต้องทำให้ได้นะถ้าทำไม่ได้เราก็ไม่ยอมไหม แล้วมันก็ยี่เข้าไปอย่างนั้นอ๋อทุกข์นี้เกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับนี่ อ่าทีนี้เราไปเห็นว่าทุกข์เกิดทุกข์ดับอ๋อแปลว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ไอ้ที่นี้ทุกขสมุทโยเนี่ย อ่าทุกข ทุกขสมุทโยเนี่ย คือ เราก็จะไปเห็นว่า เมื่อเห็นว่าทุกข์มันเกิดทุกข์มันดับไปเนี่ย สมุทัยที่มันจะเกิด ก็มันเกิดรวมอยู่กับทุกข์กันเลย อ่าถ้าไม่มีทุกข์ สมุทัยมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นทุกข์กับสมุทัยเนี่ย อ่ามันมาตัวเดียวกันก็ได้นะ แต่มันแยกคนละส่วนก็คือเหตุนะ อ่าทุกข์มันมาจากเหตุนะ ถ้าเหตุไม่มีทุกข์ก็ไม่มี ถ้าเหตุดับทุกข์ก็ดับ
ตัวตัวสติสัมปชัญญะแหละเป็นพระอริยะ
ใช่
ตัวสติสัมปชัญญะไปกำหนดไงกำหนดว่าใจอ่ะเป็นทุกข์ไหม ถ้าตาตาเป็นทุกข์เพราะไปจ้องเราก็กำหนดเออละซะ ไอ้กำหนดนี้แหละเป็นสติสัมปชัญญะแหละเป็นพระอริยะ ตัวตรัสรู้แหละ กำหนดอริยสัจสี่นี่แหละตัวแจ้ง ตัวนี้โลดแจ้ง ไอ้ตัวกำหนดนี่แหละเป็นตัวแจ้งเป็นฌานเนี่ย จะแจ้งทุกข์หรือจะแจ้งสมุทัยหรือว่าจะ เอ่อสุขหนอนิพพานกำหนดไปเลย
แจ้งทุกข์ก็ได้แจ้งแจ้งแจ้งสมุทัยก็ได้เป็น
แจ้งทุกข์มันก็มีมีทุกขเวทนาทางกายกับทางใจไง แต่ว่าทางฌานไม่ทุกข์ไง
ใช่
<laughs> ทางนิโรธไม่ทุกข์อ่ะ
ก็ก็นิโรธแล้วอ่ะทุกขานิโรธคามินีอ่ะปฏิปทาเพราะว่าทุกข์มันดับไง
อย่างผู้หญิงเดี๋ยวนี้ฉลาดแล้วเก็บเสื้อผ้าไปอยู่วัดเลยบวชชีพราหมณ์เลย หนีผัวไปเลย หมดเรื่อง ทุกทุกมากครอบครัวก็หนีไปเลย
เนี่ยถ้าถ้าเราไม่เอากันจริงๆเราไม่ คือถ้ากลัวทุกข์อ่ะจะไม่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 เห็นสมุทัยว่าสมุทโยเนี่ยทุกขะสมุทโยญาณังทุกขะสมุทโยนิโรธ ต้องไม่กลัวทุกข์ ต้องให้มันถึงทุกข์ แต่ต้องไปอยู่กับทุกข์แล้วก็จะเห็นว่าทุกขะสมุทโย นิโรโธญาณัง แล้วก็ทุกขะนิโรโธอ่าทุกข์มันดับมันก็เกิด ใช่ไหม ปฏิปทาอริยสาวโก
ไอ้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 ทุกกายนี่ไม่ดับนะ พระพุทธองค์ฉันสุกรมัทวะนี่กายแตกนะไม่ดับนะ
ก็ธรรมดาทุกกาย
อย่างปวดฟันนี่ถ้าไม่ถอนทิ้งไม่ไม่ดับนะ ทุกมันมีสองทุกนะทุกกายกับทุกใจไงเสียดายฟันไงไม่อยากถอน เสียดายตังค์ไม่อยากทำ